สบายดีพี่น้องมือนี้ฝนตกไปถ่ายคลิปกับอะไรเนาะไปออกมายยิงศกยิงคูออยิงปลากับอะไรเเฮาเสือเพชรกับอะไรที่พาพี่น้องมาสร้างกิจกรรมเนาะสร้างันไทยนำมายิางปลาแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวยกยิงเน,นะานะยองเนาะพวกแบบมันเอาก็แต้มันนี่แหละไซต์ตัวนี้เจาะไปคือเก่าเนาะ ອາມໝາຍໃຫ້ເ um, ต่ว่าเจาะมาสําเร็จเนาะน้องเนาะอันนี้เจาะเป็นร่องนิ้วเจาะเอาเลยตัวนี้มันเจาะสะดวกมันใหญ่แล้วเจาะได้เจาะตรงกลงไกตัวนี้เจาะเป็นหัวสูงหน่อยตัวนี้มันเจาะมันจะตัดตามอยู่นี้เนาะมันนี้ก็จะตัดตัดเส้นเนาะตัดตามเส้นเนาะน้องเนาะก็จะกบปรับหน้าที่วมันเรียบมันเรียบกว่ามันหน้าหกน้องพกสั่งก็จะปรับก่อน มันจึงจะเห็นง่ายเนาะพี่น้อง,องไปครบเราจบประมาณสีส่สามก็ได้บ่หอดสี่เนาะน้อ,นองเนาะ สามจุดหกสามจุดแปดก็ถือว่าได้แหละเพื่อเพื่อเอาปั๊บไป่ปั๊บมาเนาะแล้วแท้กระจุบฮอดประมาณนั้นเนาะนี่เราจะมาแต้มแต้มคืนก่อนเนาะเพราะว่าได้ปลอกออกแล้วมันเหินลายแล้วแต้มคืนแล้วก็จะตัดเนาะเนาะเขาจะตัดออกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะจิ้มจิ้มเลยตัดออกไม้อันนี้เนาะหรือว่าตัดไว้ออกลายมันจะเป็น ตัวนี้เขากัดเทาเบอร์หนึ่งแล้วก็กัดทำเป็นเบอร์สองเนาะว่าเบอร์ที่เลิกก่อนเบอร์ทำอิฐเนอมในส่วน so like ี้เนาะเลียกทำเบอร์ทำอิฐตัวนี้เนาะตัวนี้เห็นว่ากัดเป็นเมื่อเอาไปเบิ่งนำกันน้อยติดตามนำกันไปพี่น้องเนาะมันจะออกเป็นแบบใหญ่ให้เนาะใส่รูเตอร์กัดไปตามที่เราแต้มไว้เนาะตามเส้นเนาะเนาะตามเส้นตามนั่นแหละ ผู้ใดมีเลื่อยเย็ยบมันเอาเลื่อยเย็ยบตัดเลยเนะ<ง>เ<อ>าะห่อเจาะนี้ได้เอาเลื่อยเย็บม,มันนะจับเล็บจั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 บตัดไปแล้วมันสะดวกอันนี้พวกเรายาังบบมีเนะเาะข้างล่างนี้เ่าตัดออกมาพี่น้องนนเนาะติดโยนี้ เงยพอเป็นหู้เป็นห้างเป็นหุ้มห้างปืนน้าไม้ิมป่าเป็นหมากระบะเป็นนอกอีนอีนอกต้องยงยากหลายข้อเหาเห็ดง่ายเปไวลบอยู่ไหติดตามกันเก็บรายละเอียดนี่ก็เจ๊ไซรลตเตอร์เก็บตามครอบในนเนาะครอบในแล้วต้องไซรัตเตอร์เก็บลงเนาะตัวนี้เนาะ พ่นตกมหำไม่ได้ใส่น้ำมันเนาะแน่นลงไปจนซอดคนเนาะจนซอดอีกข้างนี้ดอกเราเตือนนะ จะตั้งแกะลายเนาะตั้งโรเตอร์แกะลาย่ยานลงจำแล้วล็อกเนียนนี่ก่อนเพื่อฮาลายมันเสมอเขาจะมาบื้งตัวนี้มันมันนี่มันเป็น ธรรมาดา,า,ม,ดา,า,าม,มันเป็นเหมือนแทดดนนนะแข้งเนาะแต่ว่าเครื่องเอาเก่าละมันบบบนเอียะมันเป็นเหมือนแัดอยู่นี่เนาะสมองเพราะเครื่องเอาเก่าแล้วบ้นจำเป็นเหาบุ้งระยะห่างเอาเลยดิบเข้าไปเนาะเมื่อจะกดนี่มันล้นหลงเองก็ได้เอามาตัง้งหลายน้อยสำหรับกัดเลือกการเลื่อนผมได้ประมาณน,นี้นนเนาะประมาณนี้จะได้เนาะ อม่ไ้่การแกะลายน้ำกันแบบนี้เนาะ ต้องจับกลับเบอร์หนึ่งเนาะเราจะตั้งใส่เบอร์สองให้มันเลิกกดตัวนี้น้อยหนึ่งเนาะน้องเนาะตั้งง,ง,ง่ายเลยกดเข้าไปเซอ,อร์เบอร์ทำอิีที่ฮอตตั้งกดเซอร์เบอร์ทำอีทฮะแล้วก็มาปรับตัวนี้ขึ้นวันมกนะักระ,ะยะห้างสุดเลยเนาะระยะห่างซ้่มทำอีทฮอตตั้งก็ถือว่าได้เนาะ ปร,ประมาณนี้ก็ได้ละพี่น้องเลยแลนนี้เราก็จะมาโน่นเน้นลงจำให้พี่น้องตัดได้เลย ต่ว่ามันปุ่ยไม้นี่นะมันไม่กว่างแดงแต่ว่ารับผัดแล้วลื่นดีเนาะใส่สีของไฟนี่มั้มงเลียงพิมพ์พิมพ์เดี๋ยวแทกกระดาษน่าทาน่าทเนา<อ>ะได้ข้างนึ่งไฟมาดี้เนาะเราจึงมาแต้มเมืองนั่นเนาะแต้มเมืองที่สองแล้วก็สิกัดแล้วก็บึงเนาะประมาณนี้ก่อน กานแปะล,ลายนะาเนาะสเร็จเล็กลายห้องสองวันนี้กระดิบใส่กระดาษเห็นว่ากบก,ก,กบบางส่วนเนาะกบห้องมันนี่ออกก่อนนะครับการใส่หมืนขัดใส่หมืนขัดเลยนะย่องเง่ายๆเนานะเด็ดง่ายหรือเปล่าแต่ว่าต้องชุนเชียงอย่างเดียวเห็ได้ยนนนะเลยถ้าไปทุนเชียงแล้วมันเฮ้ แค่ไขบ่บุได้เด็ดชิมปุกทองมันก็ก็ห่อ,อหบุได้เหมือนละประมาณนี้ประมาณนี้ก็เนาะนี่นีน่เนาะอยกนี่เรา,าจะใส่ห่อกระดาษเนี่ย แล้วมีเจ็โจกแกเราจะคัดแกคัด,คดยาไว้ขอเป็นหุบห้างไว้สอนน่นเบึงเพราะว่าใบใบอ่อนเม็ดพี่น้องเลยบวอออกไปซื้อผมตกหมดไม่อยากออกเฮ้ย เรับวันที่ใส่มือตัวคัดหยาบเนาะปัดมาได้ประมาณนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งมันมีสามขั้นตอนเนาะตัวใส่ใบคางกับใบอ่อนๆคัดให้เนียนๆจึงลงสีพี่น้องมันจริงเรียบมันจริงมืดมันจริงขึ้นเงาดีเนาะวันนี้เขาจะใส่ตัวหัวปันน้นเก็บตามส่งตามหูมันนี้เนาะพอให้มันได้พวกาันะครับจึงใส่มือพัดและียกักจึ่ะเบิ่งกันเลยเนาะ การที่เขาคัดหยาบแ้วก็ปั่นตามร่องตามอย่างเนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้นองเขาจะเฮ็ดแบบนี้ปะเนียนสื่อนนเนาะเขาจะบัดันคัดละเอียดเียดแปลว่า,วาเป็นแบบปะไว้ปะไว้เนาะบ้านมีกระเจ้าสร้างมาแล้วเขาจ้างคัดละเอียดให้เนาะเพราะว่าให้มันสะดวกว่องไวตืมเนาะเวลาลูกค้าสร้างมาแล้วเขาก็เอาตามนี่มาเฮ็ดเลย มันจะไวให้หนูพาเนาะได้ใส่ไวเอาพี่น้องเนาะสำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะโอ้ขอบใจบระเจาท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาซมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะยังมีคลิปโตโตไปหลายคลิปเนาะฝนตกหนักน้ำท่วมอะไรค่ะพี่น้องเป็นเสื้อเบียบเนาะว่าได้มาพาพี่น้องมาสาเอ็ดไทยเนาะแต่ละมูดแต่ละแบบเนาะพวกเราจะนำพาไปเบิ่งไปเฮ็ดเนาะ ทรงกำคอกำอย่างเหมาะนีนนตนนะ้ตัวนี้ตัวนึงเนาะตัวนี้จะเป็นทรงกำคอรอ,องนิ้วเนาะตัวนี้เขาจะใช้จักกัดมือพี่น้องเนาะ,นะ,นะแต่เฉพาะลายตัวนี้จะได้ใช้มื้สับเอาสิว้มือสับใชซสิสวสับตัวนี้แหละเนาะสับแล้วก็ขัดตัวนี้จะเป็นหุ้มห้างแบบนี้เนะาะเราได้ถ่ายเบืงตอนเห็ดเนาะตอนแล้วเราจะมาถ่ายเบึงกงกัดหยาบคือการตัวนี้ก็ได้เนาะ เป็นหกแบบไว้นี่อยเบิดเนาะขัดยาปะไวนะ้นะขัดยาปะไว้จะไม่ได้ลงหกสองธรรมดาไม่ได้ลงกระดาษทรายสามใบคือว่ามีใบอ่อนใบแก่ใบกลางเนาะสามใบสุดท <ใบ S 1> ้าย<ห>ก็ดได้ขัดมือสุดท้ายยังเอามือลงเนียนๆทิงลงสีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล่วนี้ก่อนพี่น้องขอบใจ